สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมากิน หอมใหญ่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ครีมชีส แล้วก็มีซีเรียลนะคะอันนี้เป็นซีเรียลมาลองชิมเลยค่ะเห็นคนดังเขาทำเยอะก็เลยอยากลองมั่ง นี่เลยค่ะ ครีมชีสค่ะ โอ้เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ คุกคุก อ้าวทำยังไงถึงจะทาได้ อันนี้เป็น spread นะคะ มันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ถ้าเป็น spread จะได้กินไหมเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ครีมชีส เปลี่ยนข้าง นี่ อย่างนี้เลย เอาแบบ ที่บ้านใช้หอมหอมตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไปดู ติ๊กต็อก คนดังหลายคนเขาทำกัน ก็เลยอยากลอง <laughs> อันนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เอาเปลี่ยนข้างค่ะ คลุก อันนี้เป็นซีเรียลของลูกลูกชาย <laughs> เพราะว่า อะไรนะหมูกรอบอะไรหมูกรอบกรอบก็ไม่มีค่ะ มีแต่อันนี้ กรอบมาก อร่อยค่ะเหมือนมัน ครีมชีสมันจะออกชีสชีสนัวๆเจอกับซีเรียลมันก็จะออกหวานๆครีมชีสมันจะออกนัวๆมันๆหอมหอมนมอะค่ะ หอมใหญ่มันก็จะกลิ่นแบบ หวานค่ะหอมใหญ่มันจะไม่ มันเผ็ดน้อย เผ็ดน้อยกว่าหอมแดงบ้านเรา แล้วมันเข้ากันค่ะ อืม ถึงว่าทำไมเขาฮิตกันมันอร่อย มันอร่อย ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อ อีกคำ อีกอีกครั้งหนึ่งค่ะ อร่อยดี <laughs> อร่อย เห็นคนดังทำกันก็อยากทำบ้างอะ ลงทุนซื้อครีมชีส กระปุกนี้ร้อยกว่าบาทนะคะ <laughs> ที่เหลือเอาไปทำอะไร นี่เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เอาฉ่ำๆไปเลย อร่อยดี แล้วอะไรเนาะ ไอ้พริกหวานนะคะ เห็นเขาทำกันพริกหวาน เอาพริกหวานด้วย แต่อันนี้ อย่างนี้เลยค่ะ ซีเรียลค่ะ อ่า เผ็ดเหมือนกัน <laughs> คำแรกไม่เผ็ด อืม คำที่สองที่สามเริ่ม เราจะไหวไหมเนี่ย อ่ะ คำสุดท้ายค่ะ อร่อยดี อร่อยแต่ว่า ลองกินเปล่าๆสักคำ โอ้ยคำใหญ่เกิน เผ็ด <laughs> ตรงนี้มันจะเริ่มแบบเหนียวแล้วค่ะ อร่อย ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย